สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เรามาปลูกทุเรียนกันนะครับก่อนปลูก ใช้กับตันไตรโค หรือไตรโคโดมา รอง ก้นหลุมก่อนนะครับนี่ใส่ไปเลย หนึ่งช้อน สองช้อน รองไปเลยครับไม่ต้องกลัว ให้เป็นเชื้อราในดินเลย สามารถ เปลี่ยนเชื้อราไม่ดี ให้มาเป็นเชื้อราดี อ่ะ อันนี้ทุเรียน มีพอดีซื้อมาไว้ นานแล้วไม่มีเวลาปลูก อันนี้เป็นหนามดำนะครับ อ่ะดูกันนะครับ วิธีการปลูกทุเรียน ตัดไปเลย เอาแบบง่ายๆนะตามสไตล์ บ้านสวน นายกฤต ทำง่ายๆอ่า ฉีกตูด ถุงออกเพื่อ ดูรากขด นี่ เห็นไหม มีมาแล้วรากขด ตัด หนึ่งขด แล้ว เคลียร์อีก อย่าไปไว้ใจ นะครับ นะครับเราเอาดินออก เพื่อดูรากขด ตัดแล้ว มันจะเป็นเชื้อราไหม เราใช้ไตรโคโดมาโรยไปแล้วนะครับก็เลย ไม่เป็น อ่ะอันนี้ก็ได้แล้ว ไม่มีแล้วครับมีแค่อันนี้แหละ นี่เราก็อ่ะโอเค นะครับ นะ แล้วก็อันนี้แต่งนิดนึง สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับลอง ทดลองกันดู นี่นะครับอ่า อ่า เห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ทางแสงอาทิตย์ขึ้นนะครับอันนี้ของผมหันหน้าทางแสงอาทิตย์ขึ้นนะ นี่ อ่าเรียบร้อย อ่ะ นี่ดึงขึ้น มีหญ้านิดหน่อย <laughs> ไม่ได้ทำความสะอาด อันนี้ปลูกแบบง่ายๆฉบับบ้านๆ ดินแห้งไม่ได้รดน้ำ ทำไงก็ได้ครับอย่าให้ถุงแตกมันก็ดึงขึ้นง่าย เห็นไหมเรียบร้อยแล้วแค่นี้เอง เสร็จ เสร็จแล้วด้านบน ด้านบน ปกติเราจะรดน้ำ ด้วยไตรโคโดมาอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ผม ขออนุญาตโรยนะเพราะว่าเป็นสูตร ของผมเองผมชอบทำแบบนี้นะ นะครับด้านบนเนี่ย ใส่ไปเลยครับเชื้อไตรโคโดมาไม่มีปัญหา ใส่ไปบ่อยๆเป็นการเลี้ยง เขาเรียกว่าเป็นการเลี้ยงเชื้อ นะ เดี๋ยวเราก็จัดการเลย อันนี้ผมปลูก มีทั้งทรายมีทั้งดิน อ่า มันเป็นดินไหนนี่ ดินข้าง ข้างโคกของผม อ่า อืมเรียบร้อยแค่นี้เองครับ ง่ายๆเสร็จเสร็จทำไงต่อแค่นี้เสร็จยังยังไม่เสร็จนะ อ่า เรา ทำการนี่ขยี้ขยี้ขยี้เบาๆนะ ขยี้ขยี้เบาๆเพื่อให้รากได้แตกออกมา นี่นะครับขยี้ขยี้เบาๆและเชื้อไตรโคเดอร์มาก็ลงมาเห็นไหม อ่า นี่ครับแค่นี้เอง เนี่ยเรียบร้อยสำหรับผมแล้วก็ หาไม้ปักขึ้น กันโยก ก็ กันต้นโยกนะครับก็หาไม้ปักไว้ อ่า อืม เรียบร้อยเรียบร้อย อันนี้ที่ปลูกเป็นหนามดำ หนามดำนี่ผมทำเองนะเก็บยอดเอง นี่นะครับเพื่อนๆครับ รอการเจริญเติบโตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะทุเรียน เอาแบบนี้ก็พอแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ต้องรดน้ำนะ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบ คลิปแค่นี้นะเพราะว่า รดเดี๋ยวรดน้ำเอา นี่ครับ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมทุเรียนนะ นะครับ เชื้อไตรโคเดอร์มานะ ขึ้นเป็นหลังเต่านะ ผมปลูกพอดีเป็นดิน slope ข้างบ้าน ก็เลยปลูก ปลูกได้ปลูกได้เดี๋ยวปลูกให้รอบเลย ดิน slope ข้างบ้าน น้ำไม่ท่วม ข้างล่างน้ำจะท่วมหน่อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ